วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ KBank The Passion นะครับ บัตรเครดิตที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากสำหรับชาวกสิกรไทย จะเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปชมกันครับ ก่อนอื่นครับผมก็ขออนุญาตเล่านะครับตัว background ของเจ้าตัวบัตรใบนี้ก่อนครับ บัตรเครดิตใบนี้ครับเป็นบัตรเครดิตที่อยู่ในระดับที่เป็น Signature นะครับก็คือจะเป็นบัตรเครดิตที่เลเวลสูงกว่าปกตินั่นเองนะครับซึ่งในเลเวลเนี่ยผมมีอยู่ 2 บัตรนะครับก็คือ KBank The Passion ตัวนี้เนาะแล้วก็เจ้าตัว KBank นะครับวันสยามที่เป็นเจ้าตัว Signature ทั้ง 2 ตัวเนี้ยจะเป็นเจ้าตัว Visa Signature นะครับทั้งคู่ ซึ่งหลาย ๆ บัตรครับก็จะเป็นเลเวลครับในระดับที่เป็นเจ้าตัว Visa Platinum อย่างเช่นเจ้าตัว Shopee ปตทนะครับเจ้าตัว Platinum ตัวธรรมดารวมถึงเจ้าตัว Line Point ซึ่งบัตรพวกนี้ครับคุณมีเงินเดือนขั้นต่ำอยู่ที่ 15,000 บาทเนาะก็สามารถสมัครได้ แต่เจ้าตัวบัตรเครดิตนะครับทั้ง 2 ใบนี้ที่เป็น Visa Signature คุณต้องมีเงินเดือนครับตั้งแต่ 70,000 บาทขึ้นไปครับคุณถึงจะสามารถสมัครได้นั่นเองครับ โดยบัตรเครดิตพวกนี้นะครับก็จะมีสิทธิประโยชน์ที่ดีกว่าเจ้าตัวบัตร เงินเดือน 15,000 พวกนี้นะครับค่อนข้างจะพอสมควรเลย ซึ่งวันนี้ครับจริงๆต้องบอกว่าเราเคยรีวิวเจ้าตัวนี้กันไปแล้วเนาะเราจะมาพูดถึงเจ้าตัว KBank The Passion กันครับวันนี้ ตัวนี้นะครับ1จุดเด่นอย่างแรกนะครับคือตัวเนี้ยไม่ว่าคุณจะรูดอะไรในประเทศไทยครับก็จะรับแต้มคูณ 2 ไปเลย สูงสุดนะครับ 200,000 บาทต่อ 1 รอบบิลนะซึ่งก็ถือว่าการให้แต้มระดับนี้นะครับถือว่าดีมากๆนะครับเมื่อเทียบกับบัตรเครดิตตัวอื่นนะครับของเจ้าตัวกสิกรไทย ซึ่งปกติก็คือ 25 บาทจะเท่ากับ 1 แต้มใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ 25 บาทจะได้เท่ากับ 2 แต้มสูงสุดอยู่ที่ 200,000 บาทต่อเดือนเนาะต่อรอบบิล ซึ่งถ้าเกิน 200,000 บาทนะครับมันจะนับเป็น 25 บาทเท่ากับ 1 แต้มนั่นเองครับแต่ใครที่ช้อปปิ้งนะครับต่างประเทศบ่อยๆ หรือไปต่างประเทศบ่อยๆเนาะซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัว Passion ตัวนี้นะครับจะได้รับแต้มนะครับ3เท่าโดยไม่จำกัดยอดครับคือสมมุติคุณไปอ่ะญี่ปุ่นเอยอะไรพวกนี้เอยนะครับคุณก็จะได้รับแต้มนะครับคูณ 3 ไปเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆครับสำหรับเจ้าตัว KBank The Passion ใบนี้ ซึ่งแน่นอนครับด้วยความที่เป็นกสิกรเนาะ ในการใช้จ่ายนะครับในเขตเศรษฐกิจยุโรปนะครับรวมถึงจีนนะครับไม่รวมถึงฮ่องกงแล้วก็มาเก๊านะครับมันจะไม่ได้แต้มนั่นเองครับแต่ถ้าใครไปอ่ะนิวซีแลนด์เอยออสเตรเลียนะครับหรือว่าลักษณะที่เป็นพวกแบบเมกงเมกาตัวเนี้ยตัวนี้นะครับจะได้แต้มคูณ 3 ไปเลย ถือว่าค่อนข้างครับจะคุ้มค่าพอสมควรสำหรับคนที่ใช้เจ้าตัว Passion ตัวนี้นั่นเอง อีกหนึ่งเซตที่ค่อนข้างจะเด่นครับของเจ้าตัว KBank The Passion ตัวนี้นะครับก็คือจะใช้คะแนนนะครับ1คะแนนในการแลกอะไรต่างๆนะครับได้ค่อนข้างจะเยอะครับในช่วงต้นเดือนก็คือจะจำกัดสิทธิ์นะครับ1เดือนต่อ 1 ครั้ง อย่างเช่นเจ้าตัว Coffee Bean ใบดาวนะครับก็คือรับเพียง1ชิ้นมูลค่าไม่เกิน 150 บาทเคียวเตะนะครับก็สามารถรับได้เดือนละ 1 แก้วนะครับเพียงใช้ 1 คะแนนพอลนะครับก็สามารถแลกเบเกอรี่นะครับได้ 1 ชิ้น Starbucks นะครับสามารถแลก Starbucks e คูปองได้มูลค่า 150 บาท แล้วก็ After You นะครับสามารถรับนะครับเจ้าตัว Shibuya Honey Toast นะครับ Baby Size มูลค่า 195 บาทได้ฟรีๆเพียงแค่คุณใช้นะครับ1แต้มเท่านั้น รวมถึงการแลกแต้มต่างๆนะครับถ้าคุณใช้ 1,000 คะแนนคุณก็สามารถใช้บริการนะครับ Healthland บริการนวดนะครับได้ 1 ครั้งมูลค่า 650 บาท หรือใครอยากเอา 1,000 คะแนนตรงนี้ก็สามารถเอาไปแลกนะครับเจ้าตัว Starbucks e-voucher มูลค่า 150 บาทได้เช่นเดียวกันครับและด้วยความที่เจ้าตัวนี้นะครับเป็นVisa Signature ใช่ไหมทำให้สิทธิประโยชน์นะครับของเจ้าตัว Visa Signature มันค่อนข้างจะเยอะมากๆครับ อย่างแรกนะครับคุณสามารถถ้าคุณช้อปปิ้งตั้งแต่ 80,000 บาทขึ้นไปนะครับในประมาณ 3 รอบบินเนาะคุณสามารถเอาไปแลกสิทธิ์ครับในการแลกชุดน้ำชานะครับยามบ่ายหรือ afternoon tea ได้นะครับจาก 800 บาทเหลือ 500 บาทเท่านั้นนะครับแต่อันนี้ต้องมีการจองสิทธิ์ก่อนเนาะมีการลดนะครับ 50% สำหรับสนามกอล์ฟนะครับ มีการลด 50% นะครับสำหรับการดูหนังภาพยนตร์แบบ VIPC นั่นเอง แต่ทั้งนี้นะครับ นอกจากที่คุณจะได้แต้มคูณ 3 ในการช้อปปิ้งต่างประเทศแล้วใช่ไหมครับ ถ้าคุณซื้อพวกตั๋วนะครับพวกการบินไทย ตั๋วเครื่องบินนะครับอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้จะมีประกันการเดินทางให้คุณนะครับ ซึ่งตัว KBank The Passion ตัวนี้นะครับจะมีประกันการเดินทางให้คุณ ซึ่งมี cover นะครับสูงสุดอยู่ที่ 6 ล้านบาท เมื่อคุณเสียชีวิตในต่างประเทศ ของหายของราชได้รับเงินนะครับ 20,000 บาทตามเงื่อนไขแล้วทุกการ delay 6 ชั่วโมงคุณจะได้รับเงินชดเชยอยู่ที่ 5,000 บาทต่อ 6 ชั่วโมง สูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาทต่อครั้งนั่นเองครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เฮ้ยใครเดินทางบ่อยๆเนาะผมว่าเฮ้ยมีตัวนี้ไว้นะครับ บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ใครที่บินกับทางการบินไทยใช่ไหมครับ คุณก็รับนะครับสิทธิ์ในการเข้า Miracle Lounge 2 ครั้งต่อปีนะครับต่อ 1 รอบปีปฏิทินเนาะก็สามารถเข้าไปเลยครับ แต่มีข้อแม้ข้อหนึ่งครับคือคุณต้องบินนะครับกับการบินไทยเท่านั้นเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่เฮ้ยส่วนตัวผมค่อนข้างจะน่าเสียดายเพราะว่าอย่างเจ้าตัว Citi Premier ใช่ไหมครับก็จะรับสิทธิ์ไปเลยนะครับโดยที่คุณแค่บินออกข้างนอกประเทศนะครับก็จะรับสิทธิ์เจ้าตัวลาวตัวนี้ได้แต่ตัวนี้คือต้องบินกับการบินไทยเท่านั้นนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับแน่นอนว่าเจ้าตัว KBank The Passion ตัวนี้นะครับก็สามารถผ่อนสินค้านะครับ 0% ด้าน 10 เดือนได้นะครับกับร้านค้าทั่วไปแล้วก็รับโปรโมชั่นนะครับต่างๆสำหรับเจ้าตัวบัตรเครดิตกสิกรที่มีทุกๆตัวอีกด้วย บอกได้เลยนะครับว่าถ้าใครมีเงินเดือนถึงผมแนะนำให้สมัครเจ้าตัว Passion ตัวนี้แบบสุดๆไปเลยเพราะว่าโปรโมชั่นนะครับเทียบกับเจ้าตัวบัตร platinum พวกเนี้ยมันดีกว่าจริงๆครับสำหรับใครนะครับที่กำลังสนใจเจ้าตัวบัตรเครดิต KBank The Passion ตัวนี้เนอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโปรโมชั่นดีขนาดนี้นะครับค่าธรรมเนียมน่าจะแพงมากๆแน่เลยก็ต้องบอกครับว่าค่าธรรมเนียมมันแพงกว่าเจ้าตัวบัตรเครดิตกสิกรปกติพวกนี้ครับแต่ก็ต้องบอกครับว่าต้องบอกนะค่าธรรมเนียมตัวนี้อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับต่อปีซึ่งคุณต้องใช้นะครับขั้นต่ำ 200,000 บาทคุณถึงจะสามารถ waive ได้ หรือถ้าคุณใช้นะครับเกิน 12 ครั้งต่อปี ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ก็ตามนะครับก็สามารถ waive ได้เช่นกัน ก็ถือว่าเป็นบัตรเครดิตใบหนึ่งนะครับที่สามารถ waive นะครับได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าตัว KBank The Passion ตัวนี้ สรุปแล้วนะครับเจ้าตัว KBank The Passion ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบัตรเครดิตที่มีโปรค่อนข้างจะเยอะนะครับได้แต้มค่อนข้างจะเร็วแล้วก็มีสิทธิประโยชน์สำหรับคนที่เดินทางต่างประเทศค่อนข้างจะเยอะนั่นเองใครที่สนใจเจ้าตัวบัตรเครดิตกสิกร The Passion ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูนะครับได้ที่เว็บไซต์กสิกร แล้วก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ทางเว็บกสิกรนะครับ credit card นั่นเองครับก็ฝากเจ้าตัวบัตรเครดิต KBank กสิกร The Passion ตัวนี้กันไว้ด้วยครับใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเจ้าตัวบัตรเครดิตนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไหนนะครับทั้ง Passion ตัวนี้กสิกรทั้งหมดนะครับที่ผมมีนะหรือว่าบัตรเครดิตอื่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับกับผมกันได้ครับในช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้นั่นเองส่วนวันนี้ผมเฟิร์สขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง First-Blog กันด้วยเนาะสวัสดีครับ